เค็มพอดี เบิ่งไข่ ไข่ปู เดี๋ยวเราจะล้างอีกหนึ่งน้ำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ใช้เวลาแกะประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวไอซิไปล้างอีกทีหนึ่งแล้วก็แช่เบกกิ้งโซดาเนาะ แล้วเราก็ไปดองกันเลยจ้า ปกติไอจะทุบกล้ามเพื่อน วันนี้โบทุบด้วยจ้ะ ดองเลยเนาะ จะใส่ทุปเปอร์แวร์เลย ประมาณห้าสิบตัวคนละ เดี๋ยวไอซินับเด้อ หลายแห้งเลยเลยนี่ พอดีเป๊ะเลย จากตัวก็ลืมนะ เติบหนึ่งเลยจ้ะ เพราะว่าไอแบกมากับประมาณห้าโลได้หนักแห้ง เสร็จแล้วนะคะ ปลาไอก็จะใส่เป็น น้ำปลา โอ้ย เย็นหรือยังนี่ ได้กินปูสุกหรือเบ้อ น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ผงนัว รสดีนิดหน่อย พอดีเป๊ะเลย อือหือ ปาดกะเอา ปานกะเอา พอดีเป๊ะ เดี๋ยวอันนี้จะดองแค่หนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวจะเอาใส่พริกแล้วก็ เอ่อ กระเทียมด้วยนะ ใส่กระเทียมลงไป พริกลงไป ไผว่าแซ่บก็แซ่บ สำนันตัว เนาะ น้ำก็พอดีอ้อเจาะ พอดีพ่น เกือบปิดบ่ได้ พอดีเป๊ะ โอเคนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปกินพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะพี่น้องป้องไปสุขุสุคนมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ปูดองน้ำปลาของ เค พี พี เฮ็ดไว้เมื่อวานกินเลยขอขอขออนุญาตขาเสื้อก่อนเด้อฟังเสียง เปิดกระปุกเป็นบัดนี้ ขาเสื้อก่อนพยาธิหลายขึ้นอยากไหมยายอย่าว่ากันเด้อจะเด้อนานๆเทื่อหนึ่งเนาะผู้ใดเป็นเยาวชนอย่าให้ตามเด้อลูกเด้ออันนี้มันเป็นน้ำเก๊กฮวยอือหือคือมามีแฮงแท้ละบัดนี้มายับมายายมามากินน้ำข่อยเด้อเป็นตาแซ่บแฮงห้าสิบตัวกะเอาแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะคะเฮ็ดเองสะใจเบิ่งนี่เนื้อเนื้อเนื้อคืออยากอ้างก่อนคือภูมิใจน่าจะทำมานานแล้วอะกับเมนูนี้บ่คือว่ามันสิแซ่บอือหือค่อยบ่ได้เอาอันนี้ทุบเอ่อก้ามมันซ้ำอือหือบอกได้คำเดียวไผบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บพ่อใหญ่บ่อยู่เลยจ้ะไปกินข้าวนำน้องเพิ่นสิมีคนถามแล้วอายคือบ่ไปอายบ่ไปเด้อจ้ะเพราะว่าอายอยากกินปูดองอือหือบ่แม่นดอกอายบ่ไปเพราะว่าเพื่อนเพิ่นไปคุยกับหมอเพราะเรื่องเพิ่นท้องท้องอืดนะอืมอายก็เลยบ่ไปโอ้ลืมจำอือหือแซ่บเด้ออือหือหมักแลเด็ดกลับมาแล้วด่าแน่นอนอืมก็แรงอยู่แรงความหน่อยเบิดพ่อใหญ่เป็นคนที่สั่งที่สุดคือกลิ่นกระเทียมถ้าแบบว่าตื่นเช้ามาเนาะถ้าเรากินกระเทียมไปในตื่นเช้ามาเนี่ยยังมีกลิ่นอยู่ในในห้องนอนเป็นสั่งแฮงข่อยเป็นแฮงมักอืมแซ่บแฮง มันนี่น้ำลงกะลาจะไม่ได้ไปมันเนี่ย เพราะอย่างเพิ่นบ่ว่าง เตรียมของพร้อมละ ยังเหลืออีกด้วยจ้ะ ไอ้ดองกุ้งพ่อเมื่อวานเนี่ย พอดีกินอีกมื้อ กัดหลายแขวเขาสิแตกเสียดายแขว เบียร์นี่คือบ่แซ่บแท้ ฮะ คือเบียร์สร้างบ้านเฮาเลย อีหลี ยังข้าวซ่าแห้งมาเนี่ย รับออเดอร์ทีม เกือบสิบออเดอร์ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้ะ อาจสิตอบช้าในเด้อ แต่อาจก็ตอบเนาะต้องเข้าใจว่า ต่างประเทศกับ ฝรั่งเศสกับประเทศไทยมันห่างกันห้าชั่วโมงช้าจังว่ะ ขอโทษหลายๆเด้อ อืม ก่อนมามากินมะเขือเขือเดี๋ยวนี้แซ่บ มะเขือเขือแซ่บเสืออยู่นี่ ตำก็แซ่บ ตำก็แซ่บมากินกับแจ่วซีฟู้ดก็แซ่บ มึงไข่ไหมยายมากินข้าวน้ำอายไว้ เสียดายกามเด้อ อืมข้าวแตกแน่นอน จะไปทุบ จะไปจี้ โคลาบีบะ แข็งค่ะ ปะ คาริ ในเมื่อกินก็ขอกินเลยถามมันนี้เด้อ สตออีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่สร้างสั่ง ทุเรียนอีกคือกัน ไปตำจะแซ่บ เผ็ด เบิ่งเนี่ย ชิมได้จังได๋มีแต่กล้ามใหญ่ๆ อื้อหือ อันนี้ก็เล็ก เฉยๆนะแต่ดูไข่เพิ่น ได้ เผ็ดแล้ว พริกแค่สิบเม็ดเอง ครีมหน้าใส ชุดละ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่หน้าแบบนี้น่ะ หน้าใสๆแบบนี้น่ะมันเลือบมันนี่น่ะ ทาครีมอย่าทาแป้ง อืม มันก็จะได้แบบอย่างนี้เลย ครีมกลางเวนก็ใช้ครีมทั่วไปเลย รอดป่ะนี่ คือเผ็ดแท้ จิ้มนิดเดียวเนาะ หลาย เอาไปจี้ เนื้อมันหลายอยู่กล้ามมัน นี่ค่ะทุกคน จิ้มหลายบ่ได้เผ็ด เผ็ดกระเทียมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ บ่ใส่แบบเค็มหลาย ดองมันนี่นะต้องอีกประมาณสองมื้อจังพอกิน แบบนี้คือรสชาติน้ำปลายังบ่ออก อาบ่ได้ดอง ใส่เค็มหลาย เค็มพอดี ไปบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บมายาย อันนี้คือข้าวเช้าเที่ยงแลงเลยเนี่ย ข้าวเช้าข้าวเที่ยงว่าพี่กินบ่ายสาม ให้ อือหือ ครบทีมความเน่า ทั้งกระเทียมทั้งหอม อือหืออร่อยอะ ฉ่ำโบ๊ะมาก พอแซ่บไอ้แซ่บแซ่บยังวะ อันนี้กามแห้งใหญ่ เป็นเนื้ออ้า ดีสิตาค่อย สู้ชีวิตเถอะค่อย อือหือ ปากลิ้นค่อย ลืมกินอันนี้เลย พอดีสวย สุดท้าย อือหือ อร่อยซะเหลือเกิน พี่น้องจ๋า เอ้ย ล้างปาก อืม ครึ่งหม้อ โอเคนะคะ ทุกคนจ๋า สำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย